งคำเจ้า
ช่วยทำนายให้น้องหน่อยนะ
ลุกขึ้น มาเล่า ความฝัน มันให้มหัศ อัศจรรย์ ว่าในความฝัน ทั้งหลาย น้องฝันว่าได้ แหวนทอง ล้วนเป็นของมีค่า จงฟังเถิดนา ที่รัก เดี๋ยวพี่จะทักทายให้ ว่าฝันของน้องนั้นดีที่สุด
ดีใช่ไหม
บอกว่าฝันของน้องนั้นดีที่สุด
ทำไมเหรอ
เจ้าจะได้ บุตร เป็นชาย
ฝันดีใช่ไหม
ได้ลูกแน่นอน
นับว่าเป็น
เป็นตำราโบราณ
อ๋อ
ยี่สิบปีนับไปเลยได้บวชลูกชาย